สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุขคน มื้อนี้สิพามาสำรวจราคางัวตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภู เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกวันอังคารนะครับพี่น้องมื้อนี้เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับพวกงัวหลายนะครับ คนซื้อก็หลายครับพี่น้องเบิ่ง ครับราคางัวดีขึ้นนะครับพี่น้องมาเบิ่งเอานะครับพี่น้อง
งัวงามงัวงาม
เอามาอยู่บ่อ้าย
โอ้เอามาตัว
ใช่ล่ะ
ขาดบ่ได้นี่เด้คู่นี่เด้
คู่นี่เนาะ คู่นี่นะครับ
เอาละลุกลุกลุกโอ้
คู่นี่งัวงามตัวนี้
เออนั่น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 
งัวงามนะครับพี่น้อง
คู่นี้เปิดไว้สี่สิบสอง
คู่นี่เนาะสี่หมื่นสอง
อ่าหลัง แมน ครับสี่หมื่นสองครับ
สี่หมื่นสองถึกตัวละ
เก้าเอ็ดครับ
ตัวละสาวเอ็ดนะครับพี่น้องเบิ่ง
ครับ
โอ้ยาวๆสูงหลายปานใดครับแม่น
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบเนาะเป็นแม่สาวเนาะ
แม่สาว
ยาวครึ่งหนึ่งครับพี่น้องเบิ่ง ยาวครึ่งหนึ่งแม่นั่นเนี่ยสูงหลายปานใดครับ
สูงประมาณสูสีกันแล้วละ
สูสีกันเนาะโอ้แม่งามๆนะครับ
แมนแมนแมนงามนี่แมนงาม
เบิ่งนะครับพี่น้องเบิ่งหน้าตานะครับสวยนะครับ เอามาสองตัวบ่
เอามาสาม
สามเนาะเอามาเบิ่ง มาเบิ่งแม่นี่นะครับ มาเบิ่งท้ายแม่นี่นะครับ
แม่นี่แม่นี่ท้องสามเดือนแล้ว
ท้องสามเดือนแล้วเนาะ
แม่นี่เออ
สูง ร้อยสี่สิบคือกันเนาะ
ร้อยสี่สิบคือกัน
ท้องสามเดือนก็พอได้ไปเนาะ
ครับ เอช เค
เค เอฟ
ครับ
เค เอฟ นะครับ
ครับผม
เค เอฟ สามหนึ่งบ่
ครับ
อ่าเปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่นี่
เปิดไว้ซาซีครับ
สองหมื่นสี่นะครับพี่น้องเบิ้งเบิ้งไทยนะครับไทยใหญ่ๆโอ้
ครับ ครับ
งัวงามครับพี่น้องไทยดีนะครับ อ่าเบิ้ง เบิ้งหน้าตานะครับพี่น้องเบิ้งไทย เบิ้งหน้าแม่นี่ก่อนครับ เบิ้งหน้าแม่นี่ก่อน เบิ้งไทยนะครับพี่น้องไทยแม่นั่นนะครับ
เฮ้ย เพื่อนมาติดเดี๋ยวไปไกลๆ
นอนอยู่นี่บ่แม่น้อยเนาะ
ครับพ่อแม่น้อยครับผม
อันฝากเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์แปดสามสามห้าศูนย์สองสองเจ็ดแปด
ครับ หาโชคโชคมันหมานเด้อครับเด้อ
ครับผม
ครับ อันนี้ของอันพ่อบ่ครับ
โอ้ครับครับครับ
อันนี้ซาลูเล่เนาะ
ครับเลยครับ
ซาลูเล่นี่ อันราคาเท่าไหร่ครับ เปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้สองหมื่นเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดซาลูเล่นะครับ สูงร้อยสามสิบห้าบ่
ครับประมาณนี้นะ
ประมาณนี้เนาะ
ครับประมาณนี้นะ
ครับท้องบ่ครับนี่
อันนี้ บ่บ่ฮู้กันครับ
บ่ฮู้คือกันเนาะ
ครับ
ครับซาลูเล่นะครับ
สายเนื้อนะครับ
สายเนื้อเนาะสายเนื้อนะครับสายเนื้ออยู่แล้วครับพี่น้องซาลูเล่ งามๆครับเปิดเท่าใดก็เหรอ
เปิดได้สองสองหมื่นเจ็ดพันครับ
สองหมื่นเจ็ดพันนะครับอันนี้แม่นบ่ครับนี่
ตัวนี้ก็แม่นครับ
ตัวนี้เท่าใดครับนี่แม่ใหญ่ๆ
ตัวนี้สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้า
ตัวเดียวครับแม่คันลูกกับ
โอ้ลูก
สองหมื่นพันครับ
ลูกเพิ่นแม่นบ่ครับนี่
ครับคู่แม่ลูกนะครับ
อันนี้ตัวนี้เท่าใดกว่าแม่เพิ่นนี่
ว่าสี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าสูงโอ้บ่ร้อยห้าสิบพุ่นบ่
ครับ โอ้หกสิบพุ่นแล้วครับ
ร้อยหกสิบพุ่นนี่เนาะ
ครับ
บักใหญ่ปานนี้ สูงร้อยหกสิบ ลูกลูกที่ใดล่ะนี่
ลูกที่ ประมาณที่สอง
ที่สองเนาะ
ครับที่สองแล้วครับ
แม่ผสมแล้วบ่ครับ
เขาว่าผสมมาแล้วครับ
ผสมมาแล้วเนาะ
ครับแต่ติดบ่ติด
ครับผสมมาแล้วนะครับ ลูกตัวแม่บ่ครับนี่
ตัวตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่นะครับเปิดไว้เท่าใดก็คมนี่
ผมนี่เปิดไว้ หก หกหมื่นกว่าแล้วครับ
หกหมื่นกว่า
ครับ
ถ้าแม่เพิ่นเท่าใดก็
แม่สี่หมื่นห้าครับ
แม่สี่หมื่นห้าลูกลูกสาวนี่เท่าใดครับ
สองหมื่นพันครับ
สองหมื่นหนึ่งพันนะครับเบิ่งเอาเบิ่งท้ายเบิ่งขาก่อน เบิ่งท้ายเบิ่งแข้งขานะครับพี่น้อง ลำโตนะครับพี่น้องเบิ่ง เอ้ยครับพี่น้องใหญ่คักใหญ่เนี่ย ครับเบิ่งเอานะครับ เบิ่งลูก ลูกกับตัวบักใหญ่นะครับพี่น้องนี่ ผสมแล้วเงาหางบักใหญ่ เงาหางใหญ่ๆหางลาม หางลามเป็นพัวนะครับ อัน ซุมนี่แม่นบ่ทั้งหลัง อันนี้ก็ซาลูเล่เนาะ อันนี้เท่าใดครับนี่แม่น
ตัวนี้ สองหมื่นสามพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นสามพันห้าร้อยเนาะ
ครับ
ครับอันนี้ก็เท่าใดครับนี่
ตัวนี้ก็ราคาเดียวกันแล้วครับ
แม่นี่ ราคาเดียวกันเนาะ แม่นี่นะครับแม่นบ่นี่
ตัวนี้ก็แม่ครับ
ตัวนี้เท่าใดครับนี่
ราคาเดียวกันแล้วครับ
เท่าใดก่อน
สองหมื่นสามพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นสามพันห้าร้อยท่องบ่ครับนี่
บ่บ่เท่าหรอกครับ
บ่ท่องเนาะเป็นแม่ใหญ่ๆยาวๆนะครับพี่น้อง โอ้ครับพี่น้อง เบิ่งงามๆเลยสูงร้อยสี่สิบกว่าพุ่นละ
ครับประมาณนี้
ครับอันนั้นบ่แม่นเนาะต่อไปเนาะ
ครับประมาณครับ
บ่แม่นนะครับเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ครับ ศูนย์หกสองสี่สอง
ศูนย์หกสอง
สี่สองหก
สี่สองหก
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหกครับ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหกเนาะโอ้ซาลูเล่นะครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
ยกคอกหลายอยู่บ่ครับ
มีอยู่ครับมีอยู่
มีอยู่เนาะเอาซื้อหยังครับ
ซื้อดองครับ
ซื้อดองมาแต่บ้านใดเนาะ
มาในชัยภูมิครับ
ชัยภูมิเนาะเอาสนใจก็ติดต่อเข้าไปครับพี่น้อง
ครับผม
ครับ เบิ่งตัวต่อไป
แปดพันยังวะ ตัวไหนบ่แพง
อันนี้ ห้องเท่าไรกว่าแม่นี่
แปดพันจ้ะ
อันบ่เป็นแม่ลูกกันบ่
บอลูกมัน
โอ้นี่ลูกลูกมันห้องแปดพันเนาะ
จ้าแต่ลูก
ลูกห้องแปดพัน อันนั้นแม่มันบ่แม่นเนี่ยเนาะ
บอค่ะนี่แม่มัน
โอ้นี่แม่เพิ่นนะครับพี่น้อง
จ้า
อันนี้แม่เพิ่นห้องเท่าไรครับ
แม่เพิ่นกะ ซื้อเพิ่นแล้วแม่ลูกเจ้าหนึ่ง
เศร้าหนึ่งเนาะ
จ้า
ครับเศร้าหนึ่ง
ค่ะ
อันแม่ลูกนี่เศร้าหนึ่งเนาะ
ค่ะ
สองหมื่นบาทนะครับ
ค่ะสิขายลูกมันแปดพันเนี่ย
ครับสิขายลูกเพิ่นแปดพันแล้วแม่นางเท่าไรครับหัน
เอาวันละนาย บ่รู้จักค่ะ
โอ้บ่แม่นของเฮาเนาะ
จ้ามีเท่านี้
ครับ มีเท่านี้มีแม่ลูกนะครับโอ้ลูกเพชรคอนรอนลูกตัวแม่
จ้า <laughs> ลูกมันงาม
ครับแม่ก็สิสูงประมาณร้อย สามสิบห้า
ค่ะ
ฝากเบอร์โทรนะครับเรื่องเบอร์โทรนะครับเอาเอาโชคโชคมันหมานสันแม่ แม่นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่
สี่ค่ะ
สองหมื่นสี่ท้องแล้วบ่ครับ
สามเดือนค่ะ
ท้องได้สามเดือนเนาะท้องได้สามเดือนสูงประมาณร้อย สี่สิบบ่
สี่สี่บวกอยู่ครับ
สี่บวกเนาะสูงร้อยสี่บวกนะครับพี่น้อง อ่างๆไหนบ่ได้มาบ่
ไม่ครับ
เราอยู่พุ่นตัว ครับเอาเดี๋ยวไปหา ครับ มีแม่เดียวบ่ครับ
ครับผม
อ่านฝากเบอร์โทรนะครับ ว่าไม่อีกครับ
ศูนย์แปดศูนย์ห้าแปดสอง
ศู
หนึ่งเก้าแปดสาม
ครับเอาโชคๆมันหมานครับ
สาธุ
ขออนุญาตได้แม่เด้อขออนุญาต ครับอันนี้เอามาเอามาจากตัวแม่
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
เออ เอามาจากตัวครับ
นี่ค่ะ อันเปิดไว้สามหมื่นสามเด้อจ้า
เปิดไว้สามหมื่นสามนะครับพี่น้องท่องบ่ครับ
ท้องบ่ รอบนึงเด้อจ้า
ผสมได้รอบนึงก็พ่อได้ไปครับนี่
พ่อตู่สมตู่
พอคุ้มฝูงอยู่บ้านเนาะ ครับสูงหลายไปไหนเนาะ
ร้อยห้าสิบสาม
ร้อยห้าสิบสามนะครับเพิ่นเคยมีลูกมาไปครับนี่ เป็นแม่สาวท้องเนาะแม่สาวเริ่มผสมท้อง ท้อง ท้องแรกนะครับ
ท้องแรก
อ่า ครับเบิ่งนะครับพี่น้อง โอ้ลำตัวใหญ่งามครับ ใหญ่หนานะครับอันเปิดไว้เท่าไหร่ก่อนฮะ
เปิดไว้สามหมื่นสามจ้ะ
สามหมื่นสามพันบาทนะครับเบื้องไทยนะครับเบื้องไทยจักหน่อย นะครับ เครื่องบ่ดำเนาะ ครับ เครื่องบ่ดำนะครับพี่น้องบ่ติดบด ครับเบื้องหน้าตานะครับ
เดี๋ยวนำเด้อจ้ะ
ครับผม ครับเบื้องด้านหน้านะครับ โอ้ครับแม่สาวใหญ่ๆนะครับพี่น้อง แม่บอกแม่พันธุ์นะครับผู้มองหากับต่อรองได้เนาะ ครับมาเบิ่งแม่นี่นะครับ แม่นี่เขาเปิดเท่าไหร่ครับ
ไว้สามหมื่นห้าจ้ะ
สามหมื่นห้าครับพี่น้องนี่สามหมื่นห้าราคาเดียวกันบ่โอราคาสูงงอจักหน่อยเนาะ
จ้ะ
แม่สาวบ่
จ้ะมีแม่ทับแล้วจ้ะได้สองเดือนเออได้เดือนกว่าแล้วจ้ะ
ได้เดือนกว่าเนาะกับพ่อได้ไปครับเนี่ย
พอซุ้มผงจ้ะ
พอคุ้มฝูงนะครับพี่น้องเครื่องดำแม่นี่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
เครื่องดำนะครับท่ายดีนะครับพี่น้องแข้งขานะครับเปิดไว้สามหมื่นห้า นะครับพี่น้องเบิ่ง หน้าตานะครับ ด้านหน้านะครับพี่น้อง สวยๆครับพี่น้องอ่ะ มองหาสามหมื่นห้านะครับพี่น้อง งามงามเงาๆนะครับ
จ้ะยาวๆจ้ะ
อันมีสองตัวบ่ครับ
จ้ะมีสองตัวจ้ะ
มาสองตัวเนาะเอาฝากเบอร์โทรนะครับแม่
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สามสามสองแปด
สามสามสองแปดเนาะ
อยู่สว่างแดนดินจังหวัดสกลนครจ้ะ
โอ้มาจะไก่อยู่เนาะ
จ้ะ
อยู่สว่างแดนดิน
จ้ะ
สว่างแดนดิน นะครับพี่น้อง ครับเอามาสองตัวงามๆได้สนใจก็โทรเขามาหาแม่นะครับ ครับแม่งามๆสวยๆพอควรเนาะ
พอควรเด้อจ้ะพอควรเด้อจ้ะ จ้ะ
โชคๆมันหมานครับแม่ อันนี้พ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับพ่อ
สามห้าร้อย
สองหมื่นสามห้าร้อยเนาะ ท้องแล้วบ่ครับนี่ บ่ท่านท้องบ่ครับ ท้องว่างนะครับสูงร้อยสี่สิบเนาะ สูงร้อยสี่สิบนะครับแม่แม่สาวบ่ แม่สาวเนาะโอ้งามๆครับพี่น้องเบิ่งเอามาตัวเดียวบ่พ่อ มาตัวเดียวนะครับโอ้งามๆใหญ่ๆนะครับ พร้อมผสมเนาะพร้อมผสมนะครับพี่น้องโอ้งาม เท่าไหร่ก่อนฮะ สองหมื่นสามห้าร้อยฝากเบอร์โทรนะครับ ศูนย์แปดสาม หนึ่งห้าหนึ่ง แปดหกสองสามมาแต่ทางใดพ่อ ฮะ ครับเอา โชคโชคมันมานครับ สวัสดีครับเอามาหลายอยู่บ่มื้อนี้
เพชร
<laughs>
สวัสดีค่ะ
ครับ อันนี้
งัวหน่อยคือเก่าเหรอคะพี่เพชร
อันนี้ไส้น้อยๆ
จ้าใส่หน่อย
ไส้น้อยๆนี่ตัวละเท่าไหร่ครับ
ตัวสี่พันเก้าค่ะ
สี่พันเก้าโอ้ลูกไส้ใกล้เปิดโรงเรียนแล้ว
จ้า ไปแล้วค่ะ
ลูกเย่บ่มาบ่
บ่มาเปิดเทอมแล้วค่ะมื้อนี้
เปิดเทอมแล้วเนาะ
จ้า
ตัวละเท่าไหร่ก็ครับนี่
สี่พันเก้าค่ะ
ตัวละสี่พันเก้าตัวผู้เบิดบ่
ผู้สองแม่สอง
ผู้สองแม่สองเนาะ
จ้า
เอา
สิบเอ็ดเจ็ดร้อย
อันนี้ ฮะ
สิบเอ็ดเจ็ดร้อย
เออสิบเอ็ดเจ็ดร้อยนะครับพี่น้องเอา
ตัวละหกพันเก้า
ตัวละหกพันเก้านะครับสองตัวนะครับพี่น้องเป็น
จังว่าหน่อยใส่หน่อย
ง่วนน้อยนะครับง่วนน้อยเนื้อเนื้อ
อะไรมากปอปอแท้
ปอแท้เนาะอันนี้
จ้า
กี่ปอนะครับ อันนี้
สิบห้าเก้าร้อย
สิบห้าเก้าร้อยลูก
ซื้อหนึ่งได้สอง
ตัวแม่บ่
แมนจ้ะ
นั่นลูกเพิ่นมานอนยัน
บ่แมนตัวเดียวแม่มัน
โอ้แม่ม่านเนาะ
สิบห้าเก้าร้อยซื้อหนึ่งได้สอง
สิบห้าเก้าร้อยแม่ม่านนะครับเอาใช้เบอร์แล้วบ่ครับ
มิเท่านี้หรอคะมื่อนี้
มีเท่านี้เนาะ
มิถึงว่าหน่อย
ครับฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ดค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่สามแปดค่ะ
สี่สามแปด
หกสี่ห้าสี่จ้ะ
หกสี่ห้าสี่นะครับพี่น้อง
ห้อยตีบันบางอย่างอำเภอหนองวัวซอคือเก่าเด้อจ้า
ครับ ครับแม่นี่เท่าไหร่ครับนี่
ครับ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับพี่น้องแม่สาวบอกครับ
ครับ ครับ
แม่สาวนะครับพี่น้องสูงประมาณ ร้อยเท่าใด
ร้อยสี่ขึ้นครับ
ร้อยสี่ขึ้นเนาะครับพี่น้องเบิ่งโอ้งามๆครับพี่น้องเบิ่งเอาครับพี่น้องมาเบิ่งเอานะครับแม่สาว
หัวแม่สาว หัวก็ออกจากคอก
หมอยออกจากคอกเนาะเอามาจากตัวมือนี่
มาสามครับ
สามตัวเนาะครับนี่แม่นี่กับแม่นบ่ครับ
ครับแม่นี่ก็แม่นอันนี้นวลแน่ๆราคาเจ็ดพันห้า
แม่นี่เท่าใดครับ เจ็ดพันห้าท่องบ่ครับ
คือกัน บ่ครับ
บ่ท่องเนาะครับเจ็ดพันห้านะครับใส่อีกแม่หนึ่งครับ
แม่นึงขายไปแล้ว
ขายไปแล้วเนาะเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ครับ ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
หกห้าสี่หนึ่ง
หกห้าสี่หนึ่งมันตะบ้านใดเนาะ
มาตาสิมเรื่องนี่แหละครับบ้านโนนงาม
สีบุญเลี้ยงเนาะ บ้าน
โนนงามตำบลนากอกนี่แหละ
บ้านนน บ้านโนนงามเนาะ
ครับ
อ๋อครับพี่น้องเอามาเบิ่งเอานะครับนี่ สองตัวแม่สาวสวยๆนะครับเอา โชคโชคมันหมานครับ สวัสดีครับ อันนี้แม่ลูกบ่ครับนี่
แม่ลูกครับ
แม่ลูกนี่เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไปหาสิบหาครับ
ห้าหมื่นห้าเนาะ
ครับผม
ลูกพ่อใดครับนี่
เอาลูกตัวนี้เอ๋ ตัน
ฮะบ่ได้ยิน
หูตัน
พุทพุตตัน
ครับผม
พุตตันนะครับพี่น้อง ลูกชายพุตตันนะครับพี่น้อง
ครับผม
เบิ่งแม่สูงร้อย
โอ้ยร้อยห้าสิบกว่าสิครับ
ร้อยห้าสิบกว่าเนาะ
ครับผม
ครับพี่น้องเบิ่ง เปิดไว้เท่าไหร่ก่อนครับ
ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้านะครับห้าหมื่นห้าพันบาทเนาะ ฝากเบอร์โทรนะครับ
เอ๊ะเบอร์โทร
ศูนย์เก้าแปดจ้า
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งสี่ห้าเก้าจ้ะ
หนึ่งสี่ห้าเก้า
ห้อยเพิกจ้า
ห้อยเพิกมันจะอำเภอใดเนาะ
สีชมพูครับ
สีชมพูนะครับพี่น้องเบิ่ง แม่ลูกลูกโอ้ยแม่กับบักงาม
แม่กระทับพันได้รอบกว่าแล้วละ
แม่กระทับพานในรอบครัวเลยเนาะ
ให้ว่าครับผม ได้ตรวจได้ได้ให้ว่าตอนนี้ได้ตรวจ
ครับ เอามาคมเดียวเนาะ ครับเอา
นั่นก็แม่ครับนั่นน่ะ
ให้
สองตัวนั่นน่ะ
อ๋อสองตัวนี้เนาะ
กับหูยาวเนี่ยมักคาเทียเนี่ยเบิ่งกับผมนั่นน่ะ
แม่ โอ้ครับเอาแม่นี่เท่าไหร่ครับนี่เปิดไว้
ตัวละสามสามห้าร้อยจ้า
ตัวละสองหมื่นสามห้าร้อยเนาะ
ใช่จ้า
ตัวนี้สิบสี่พันเนี่ย
ครับ ตัวนี้สิบสี่พันตัวผู้ตัวนี้
ครับ
โอ้ลูกข้อใดนอนนี่เนาะ
ลูกดวงตะวันจ้า
ลูกดวงตะวันหูยาวตัวนี้
จ้าหูยาว
ครับ หูยาวนะครับพี่น้องเอามาเบิ่งเอาโพมองหาจากหูยาวๆนะครับฝากเบอร์โทรอีกนะครับ
ศูนย์เก้าแปดจ้า
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งสี่ห้าเก้า
หนึ่งสี่ห้าเก้านะครับ
จ้า
หาโชคโชคมันหมานครับ
จ้า
ครับพี่น้องเบิ่งแม่สาวสวยๆเอาบ่
ตัวนี้ก็สาวกว่านะครับแม่ลูกนี่ก็ได้ เอ๊ะ
อ๋อ
ข้าที่ได้ขายอีกตัว
ครับอันนี้
ตัวนี้แปดพันห้าครับสาวแปดห้าร้อยแม่ลูกนี่
ตัวเดียวนี่บ่
แม่ลูกครับนี่แม่ลูก
โอ้แม่ลูกนี่เท่าไหร่ก็ครับ
ครับ สาวแปดห้าร้อย
สองหมื่นแปดห้าร้อยอ่ะนะครับพ่อซื้อนะครับพี่น้อง
ครับ
แม่ขาดน้ำเลี้ยงนะครับลูกเพิ่นกินนมอยู่บ่
ครับผม ลูกมันเห็ดนม
โอ้นี่สูงบ่ร้อยห้าสิบพุ่นบ่ครับ
ครับครับ
สูงร้อยห้าสิบครับพี่น้องเบิ่ง โอ้งามๆเลยโอ้สวยๆนะครับแม่ลูกเนาะ
ครับผม
ครับเอาโชคๆมันหมานครับ
ครับผมครับผมครับ
สวัสดีครับ
เลี้ยงได้ประมาณห้าหกเดือนแล้วครับ
เหลือพอพันตัวเดียวเนาะ ครับเบิ้ง โอ้บักใหญ่ลูกพ่อใดนอนนี่เนาะ
ลูกที่ไว้ศูนย์ของหกครับ
ลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หกนะครับพี่น้อง เบิ้ง เบิ้งหน้านะครับพี่น้องเบิ้งหน้าตา โอ้ตัวบักใหญ่นะครับ สูงหลายไปไหนครับนี่
สูงร้อยหกสิบบวกครับ
สูงร้อยหกสิบบวกเบิ้งครับพี่น้อง เบิ้ง ไข่เสมอนะครับพี่น้องแข้งขาใหญ่
ดีว่าทุกอย่างครับประกันเสื่องความ
ครับประกันเชิงเปิดไว้เท่าไหร่ก็ฮะ
เปิดไว้เจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นบาทนะครับพี่น้องเบิ้ง เบิ้งหน้านะครับพี่น้อง โอ้หนอกบักดอกบักใหญ่
นิสัยดีครับ
หนอกใหญ่ หน้าสวยนะครับพี่น้องเอาผมมองหา นะครับเบิ้ง หน้าสวยหน้าคม หน้าใหญ่
ตัวนี้ยกกับง้อแม่กับหูครับประกันให้
เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์ เก้า แปด
หนึ่งสี่หก
หนึ่ง สี่ หก
สามสี่ห้าเก้า
สาม สี่ ห้า เก้าเอามาตัวเดียวเนาะครับเบอร์เบิ้งไทยจักหน่อย
เอามาอะไรเหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียว ครับเอาครับพี่น้องเบิ้ง เบิ้งไทยนะครับพี่น้องเบิ้ง
โอ้ ทีละ พ่อกับแม่มึงได้ขายยังโตเมื่อนี่
โชคโชคกันหมานครับ
มาเลี้ยงปูเนี่ยว่า
ครับคลิปนี้ก็มีประมาณสำนี้เด้อพี่น้อง อยู่ตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภู ผู้ใดสนใจอยากมาซื้อหางัวไปเลี้ยงอยู่ประจำคอกประจำฟาร์มนะครับ งัวงามหลายอยู่นะครับพี่น้องงัวงามงัวเนื้อนะครับพี่น้องมาเบิ่งเอานะครับ ถ้าอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับพี่น้องถ้าผู้อยู่ไกลมาบ่ได้ก็มาเบิ่งช่องทางอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับพี่น้อง เป็นสื่อกลางให้พี่น้องเฮาได้รับชมรับเบิ่งนะครับพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้อ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่นำเด้อพี่น้องสุดท้ายนี่สวัสดีครับ